แต่ไม้ถ้าซื้อไม้เจ๊ได้ถูกก็ไม่ถึง300
<laughs> พี่เขาหัวเราะ
อันนี้ก็กองแยกต่างหากแยกแถวๆนี้ก็ได้พี่
หักต้นทุนค่าไม้หักต้นทุนค่าแรงแล้วเหลื
แต่เตาละ 900
อเตาละ900
ผมมาก็อยู่ของเจ๊น่ะ
ต่อรอบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จะนำท่านมา เรียนรู้นะครับการเผาถ่าน ด้วยระบบเตาแบบไร้ควันนะครับเป็นธุรกิจต่อเนื่องจากโรงไม้นะครับเดี๋ยว เราตามไปดูและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้พามาดูอาชีพต่อเนื่องจากธุรกิจโรงไม้นะครับคือการเผาถ่าน ด้วยระบบเตาไร้ควัน ขั้นตอนแรกก็จะเอาไม้มาเติมเข้าในถังให้เต็มนะครับ เติมไม้ใส่ถัง ให้เต็ม เสร็จแล้วก็จะมาจุดเตา เผานะครับเพื่อ ทำให้เกิดพลังงานความร้อนนะครับ อันนี้ห้อยโข่งเป่าไฟเป่าลมร้อนเป่าไฟให้ร้อนเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นระบบการ เผาถ่านแบบเตาไร้ควัน ก็จะมีน้ำควันไม้นะครับ ใช้เวลา 24 ชั่วโมงครับ24
วันกับคืน
หนึ่งวันหนึ่งคืน
ชั่วโมงเราก็จะได้
ทำเช้า
เพราะว่า
ถ่าน
นี้ไปออกพรุ่งนี้เช้าทำวันนี้ไป
พูดถึงว่าเร่งสุก
นะครับอันนี้
ออกพรุ่งนี้
เมื่อวานพวกผมไปมันสุกแล้ว
คือ ออกมาเป็น
แต่ความร้อนข้างในมันออกไม่ได้
ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้วนะ
มันร้อน
เสร็จแล้วก็จะเอาออกมาแพ็ค ถุงเท่าไหร่เนี่ยลูก
ส่งถุงละ14.50 บาท 17
ขายส่งถุงละ14 บาทนะ
มันแล้วก็ 17 บาท
มันมีหลายไซส์ ถุง 12 บาทก็มี
มีหลายไซส์ 12 บาทก็มี
ครับ
อันนี้เรา
ตามมาดูฮะว่าเขาซื้อหัวไม้จากโรงงานเรามาเขามาทำอะไรกันนะตามมาดู
แพ็คเราไม่ต้องเลือกใช่ไหม เราไม่เลือกใช่ไหมว่าเล็กกับใหญ่ผสมกันเลยเหรอหรือบางเจ้าก็ให้เลือกว่าเอาอันเล็กเอาอันใหญ่อย่างนี้
เป็นอาชีพได้ครับสร้างรายได้ได้
ใช่ครับของเขามันใช้ ถุงอะ ลงไปไม่ได้
ไม่ใช่ก้อนมันอะก้อนมัน
ไม่เกี่ยวครับ
ก้อนมันเล็กด้วย เป็นไม้
วันนี้พอใส่ไม้เสร็จแล้วก็ยึดน็อต ยึดติดเลยทั้งหมดเลยใช่ไหม
เขาก็มีหัวไม้ได้เข้าไปคุยกับเขายัง
เออ ยังผมไม่รู้แต่ผมเพิ่งรู้เมื่อวานที่พี่บีเขาบอกคนขับรถไถอ่ะเขาบอกว่าเนี่ย ของพี่ถาเขา
อันนี้เตานะ3 กระสอบอ่ะ
3 กระสอบปาดครึ่งครับ
3 กระสอบป่านี่คิดเป็นเงินก็ 1,400 บาท ใช้ไม้ใช้ต้นทุนไม้เอาไปเผานี่ประมาณ300 บาท
300 400
เตาละ 300 บาท
ฮะ
300 400แล้วแต่ไม้
300 400แล้วแต่ไม้ถ้าซื้อไม้เจ๊ได้ถูกก็ไม่ถึง300
<laughs> พี่เขาหัวเราะ
อันนี้ก็กองแยกต่างหากแยกแถวๆนี้ก็ได้พี่
หักต้นทุนค่าไม้หักต้นทุนค่าแรงแล้วเหลือเตาละ900
แต่เตาละ 900
ผมมาก็อยู่ของเจ๊น่ะ
ต่อรอบ ไม้ของเจ๊อ้นอาจจะกำไรยากหน่อย
เห็นไหมครับดูแล้วเป็นอาชีพที่ไม่ยุ่งยากครับแค่เอาหัวไม้จากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมา ใส่เตาแล้วก็เผาในระบบ เตาไร้ควันนะครับ เท่าที่สอบถามก็ ต้นทุนในการซื้อเตาลงทุนสร้างเตานะครับอยู่ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 ต่อเตานะต่อเตา ที่จะนำมาเผาถ่าน นะครับหัวไม้ที่ได้จากโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากเราจะได้ถ่านแล้วนะครับเรายังได้น้ำส้มนี่เขาเรียกน้ำส้มควันไม้นะฮะ ซึ่งขายราคาแพงฮะลิตรละประมาณ100 กว่าบาทนะครับตอนนี้ในตลาดขายกันขวดเล็กๆก็ขวดละ100นะฮะ ประโยชน์หลายอย่างฮะน้ำส้มควันไม้ นำไปฉีดพ่นไล่แมลงในสวนเกษตรนะครับหรือเป็น ตัวเร่งรากใบของพืชในสวนเกษตรหรือเอาไปเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางบำรุงผิวนะครับ ดูกันครับ เป็นไงครับดูแล้วไม่ยากเลยครับเนี่ยเตาที่นี่มีอยู่4เตานะครับ2วันต่อ1รอบนะฮะ ทุกๆ2วัน1เตาก็จะมีรายได้ประมาณ900 บาท นะครับก็จะมีรายได้ทุกวันนะฮะ วันละ2เตาฮะเพราะทั้งหมดมี4เตา รายได้ทุกๆวันวันละ 1,800 นะฮะเป็นอาชีพฮะเจ้าของที่นี่เป็น เฒ่าแก่ใหญ่นะครับเจ้าของรถเทรลเลอร์ครับแต่ มายึดอาชีพเผาถ่านนะครับเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง เขาเรียกว่าอาเฮียมีถ่านนะครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ง่ายๆนะครับ ทุกวันนะฮะวันละ 1,800 นี่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งทิ้งไว้เพื่อเรามี คลิปใหม่ๆอัปเดตเรื่องใหม่ๆมีความรู้ใหม่ๆเราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ไปพอดีมั่ว